สวัสดีทุกคน สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับผม วันนี้เราพา FC มาที่ร้านพี่ญาคนรุมนะทุกคน มากับร้านดังครับจากเมืองโคราชนะครับเนี่ยจากปากช่องนะครับ บ้านมดทุเรียนนะครับผมวันนี้โอ้โหผลทุเรียนมาแบบกระหึ่มเลยทุกคนดู เยอะมากๆครับประมาณ 5-6 ตันได้นะครับเนี่ยวันนี้จัด flash sale นะครับเนี่ย 99 ครับ โลละ 99 นกกระจิบ129ก้านยาว 199 นะครับ ขยับขยับเลย ต่อคิวต่อคิวนะครับผมอยากได้ต่อคิวนะครับเธอถึงคิวเราแล้วจะเอากี่ลูกก็ได้นะทุกคน เลือกเอาแบบตามใจชอบนะครับ
ฟังด้วยว่าเขาคุยอะไรกัน
มา
เอาจะนีแบบนี้ลูก
พวงมณีจะนี
อ๋อพวงมณีชะนีก้านยาว พอถึงคิวเราแล้วบอกเลยอยากได้แบบสุกแบบไหนครับ
คิวอยู่ทางนี้ค่ะ
ต่อคิวได้เลยโลละ99ต่อคิวเลย
ลูกค้าที่มาโลละ99
ก็จะนีด้วยลูก
ครับสวัสดีครับชะนีไข่ชะนีไข่
อีชิมมันจะ
ชิมอะไร
ชะนี
ชิมชะนี
ที่สุกกำลังดี
ชิมที่ไหน
ตรงนี้แหละ
<laughs>
เข้าแถวชิม
เมื่อกี้ไม่ใช่ชะนี
ไม่ใช่เหรอพวงมณี
ใช่
อะไรพวงมณี
พวงมณีพวงมณีกินวันนี้จับยัง
ได้ละ อ่ะเสร็จแล้ว
อ่านกันเลย
อันนี้ไม่ต้องช่างเนาะ
ค่ะพวงมณีพวงมณีกี่ลูกคะสอง
สองลูก
แล้วก็ก้านยาวหนึ่งก้านยาวกี่นะคะ
ก้านยาวอ๋อก้านยาวจะเป็นดิบ
เนื้อดีๆเลย
100
<laughs> ดิบเอาไปบ่มเอาใช่ไหมแม่
มานี่ร้อยเหรอ
ฮะ
หมอเนี่ย
199
ขาดบอกขาดร้อย
สวยๆ199
มาจากนู่นอ่ะ
เอ้าขาย199
เหรอไม่เอา100ขาดละ100หยิบมาเมื่อกี้
เอาลูกใหญ่ๆเลยนะคะ
<laughs>
เอาเลยไปเลยเอาเลย
อ๋อได้ลูกแล้วใช่ไหมครับช่างเลยครับผม ช่างเลย ตะกร้าหยิบตะกร้าได้เลยต่อคิวได้เลย
อันนี้ทำอะไรนะ
ถ่ายคลิปครับแม่ ถ่ายคลิปไปลงในแฟนเพจ แล้วก็ใน YouTube ครับ
ในเขาแค่ก้านยาวก้านยาวเนี่ย
นี่ของนี่แม่กี่ลูก
สองลูก
สองลูก
เท่าไหร่เนี่ย
199เท่าไหร่นั่น ก็มาคิดตังค์ฝั่งนี้แล้วก็ไปปอกฝั่งโน้นเอาเลือกเอาเลย
อ่ะเอาชุดใหม่ให้เอาสองลูกเนี่ยสองลูกค่ะ
<laughs> สองลูกสวยๆ
แล้วก็พวงมณีเมื่อกี้ สองลูกด้วยมีสองลูกนะคะ
ครับ
คุณคะเอาชะนีไปฝั่งนู้นเลยเหรอคะ
อันนี้กินเมื่อไหร่ได้ค่ะ
อยู่นี่ก่อนครับต่อเหมือนกันครับฝั่งนู้นปอกอย่างเดียวครับ
กินเมื่อสุกค่ะกินเมื่อสุกนะ
แป๊บหนึ่งแป๊บ
มาสุกวันไหนอะ สุกเมื่อมีกลิ่น เท่าไหร่คะลูก เอาจะเอาอะไรเพิ่มนะคะพวงมณีกี่ลูกคะสองค่ะ
พวงมณี
กินวันนี้
อุ้ยไม่เอาเหรอไม่เอาเหรอทุเรียนอ่ะ อ๋อแค่นั้นเหรอ
ก้านยาว1,100 ก้านยาว
การยาวโลละ199
ทำให้หน่อย นี่เอาไป7 ลูกแล้วเนี่ย นี่ลูกที่
เอาลงมาเลย
นะ
8
ค่ะเอาลงมาเลย
ขอน้องนะ
อ๋อลูกดิบ
ไหนๆมาแล้วเอาไปเลยค่ะราคานี้นะ
ใช่เนี่ย
ดิบดิบเอง ลูกเดียว
9 ลูกแล้วต้องลดมาแล้ว
มันจะสุกแล้วนะเนี่ย
ใช่ ต้องลดมาแล้วเนี่ย
<laughs>
402 บาทที่400ค่ะ
คิด400
400อันนี้โล
ชะนีค่ะ เอาคิวต่อค่ะเอาคิวต่อค่ะ
99
<laughs> ให้ลูกค้าก่อน
เอาชะนีพวงมณีค่ะ
มาปะ
ขอคิวนี้ก่อนเนาะ
เอาพวงมณีสามลูก
ครับ
คิวไปถึงนู้นแล้วอะอะไรนะคะ
ครับผม
พวงมณีสามลูก
พวงมณีสามลูก
สามลูก
อันนี้เป็น129
อันนี้ต่อคิวใช่ไหมคะ
จำด้วยที่ว่าจุดตรงไหน
<laughs>
199
ร้อยก็
กดดีๆไม่ใช่แก๊ป
ครับ กดใจเย็นๆใจเย็นๆครับ
พวงมณีหนึ่งลูกค่ะแล้วก็ชะนีหนึ่งลูก
เดี๋ยว
คิวรีบได้ยังอ่ะเดี๋ยวสิอย่าเพิ่งเดี๋ยวแม่ค้างง
เอาคิวนี้ก่อนแม่แป๊บนึงแม่แป๊บนึงครับแป๊บนึง
พวงมณีสามลูกค่ะ
ใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆได้ทุกคนครับวันนี้เยอะเยอะเยอะครับเยอะ ใจเย็นๆกินวันไหน
กินเมื่อไหร่คะ
กินวันนี้ได้ไหม
เอากินวันนี้ใช่ไหมคะ
กินวันนี้
กระดุม
โอ้ พวงมณี
พวง
พวง
ครับ
มณีค่ะ
มณี
พวงมณี เหลือง
เหลืองส้มถ้าพวงมณีจะ
เหลืองส้มส้ม
อ่ะพวงนี้เนี่ยมันจะหวาน หวานกว่านกหยิบไหมคะ
มัน เออ
ทุเรียนมันจะ
แล้วก็
แต่ละลูกรสชาติก็จะต่างกัน
ถ้านกหยิบมันจะหวานไหม
หวานทุกสายพันธุ์
หวานทุกสายพันธุ์แล้วแต่คนชอบอะครับ
ทุเรียนนี่หวานทุกสายพันธุ์นะ
นกหยิบมันจะแพงกว่าใช่ไหมคะ
ใช่
นะเอาไหม
แต่มันดิบ
กี่ลูกคะ
หนึ่งลูกแต่มันดิบ
นกกระจิบกับนกจิบนี่เหมือนกันไหม
อ๋อ อันนี้มันดิบเหรอคะ
ดิบดิบครับ
ถามเขาเลยค่ะ
มีตัวไหนมันไม่มีตัวไหนสุกอะเหรอคะ
สุกไหม
ไม่เอาค่ะงั้นเอาอันนี้เพิ่มอีกสองลูก
มา
จะมีไหม
เอาชะนีลูกหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาชะนี
แม่ใจเย็นแม่แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแม่
แล้วก็พวงมณีสองลูก
จ้าจ้า
พวงมณีเอาอีกแล้วเหรอคะ
เอาแบบกินพรุ่งนี้ไหมคะ เอาอีกสองลูก
ขอเป็น
โอเคโอเค
เอาอะไรนะ
เอาอีกสองลูก
เอากินเมื่อไหร่คะ
กินวันนี้
เรียบร้อยค่ะ ถึงคิวตัวเองลืมจ้อย
พวงมณีสอง
สอง
ชะนีหนึ่ง
อันนี้หนึ่ง
เดี๋ยวแม่ค้าจำได้แค่ของเลมอน
ใช่ครับ อาจารย์ ครับ ใจเย็นๆได้ทุกคนครับวันนี้ โอ้มาที่นี่ พกแค่บัตรมาก็ได้ของแล้วครับเนี่ย
แกะได้ค่ะตรงนั้นแกะได้
แกะครับแกะแป๊บเดียวครับ
แกะให้
อันนี้อะไรคะนี่ชะนี
ชะนีครับ
ดูชะนีเปลือกบางมากแม่อย่าเพิ่งค่ะ
นะครับ แม่ใจเย็นแม่
แต่ว่ายังไม่สุก
ไม่สุกนะครับ
ได้ไหม
ไม่กินวันไหน
ได้
อ่ะโอเค ดูเปลือกดิดูเปลือกชะนี
เนาะ
เนื้อเต็มๆเลยใครที่
ครับ
ยังไม่มานะให้รีบมานะ
มาเลยมาเลย
ถ้าวันนี้มาไม่ทันให้มาวันอังคาร
มาวันอังคาร
สุกนะรอบนี้จะเตรียมไว้เป็นวันอังคาร
อ๋อ
วันอังคารเต็มคาราเบล
ใช่
นี่ค่ะเปลือกบางเห็นไหม
ดู ครับ
ทุเรียนก็เปลือกบางมาก
แข็งมันยังแข็งอยู่
ยังแข็งอยู่กินพวงมณีไปก่อนวันนี้
ใช่
จะเปลี่ยนใจไง
พวงมณีก็แข็งนะ สรุปยังไม่ได้กินอะไรเลยเดี๋ยวเอาหาพวงมณี
<laughs> ครับเดี๋ยวหาให้เดี๋ยวหาให้มี
ไม่ได้กินเลยเนี่ย พวงมณีด้วยกับชะนี
จะเอาอะไรล่ะ
อ่ะเอาชะนีสุกไป
ไอ้นี่มันแตกเองเหรอพี่
ว้าว
เอาไหมลูกนี้
อันนี้อะไร
แมนครับใช่ครับมันแตกเอง
เอาพวงมณี
เอาพวงมณี
อ๋ออยากจะกินพวงมณีสุก
โอ้ยแหลม
ระวังนะครับ โอ้ <laughs>
แม่ค้านะจะพยายามหลีกเลี่ยงการชิมนะ
การจับ
ยะ
แต่สีสวยมาก
ครับ
เอาไป
เหลืองมาก
ก้านยาวลูกสวยๆมันมีกว่านี้เหรอมันลูกมันไม่งามเลย
มีครับนี่
อ่ะ
เออ
ว้าว
นั่นแหละ
<laughs> สวยกลมบล็อกเลย
สองลูก
เรา ดิบดิบไหมเนี่ย
อึ๊บ
มัน
เป็นดิ
อ่ะ
สุกเมื่อไหร่อ่ะ
สุกเมื่อมีกลิ่นนะ
สุกเมื่อไม่กิน
ใช่ครับดม
พวงมณีสองลูก
ค่ะกินเมื่อไหร่คะ
เอาแบบกินวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็ได้
แม่ต้องกรีดสามเหลี่ยมแบบนี้ดูก่อนนะครับก่อนที่จะแกะ
สองลูกใช่ไหมถ้างั้นก็กินวันนี้หนึ่งกินพรุ่งนี้หนึ่ง
กินวันนี้ได้เลยจ้ะ เอาดู
เจ๊ต้องดูเหลือง
กินวันนี้กินพรุ่งนี้ก็ได้
เดี๋ยวเจ๊ต้องเตรียมถุงไว้สวมนิ้วไว้ให้ลูกค้าจิ้ม
พี่ตุ๊กมาใช้สิทธิ์
ถุงเล็กๆถุงร้อน
กินวันนี้แล้วก็
อีกลูกหนึ่ง
อีกลูกหนึ่ง
พวงมณีอีกลูกหนึ่ง
กินพรุ่งนี้อ่ะ
กินวันนี้ก็ได้
เอากินวันนี้อ่ะ
กินวันนี้เลย ไม่งอมนะไม่งอมนะ ไม่เอางอมนะ
พวงมณี
สวย
เดี๋ยวรอให้เขาติด
เรียบร้อยเชิญครับแม่
ต่อค่ะ
พวงมณีสองชะนีสอง
แม่มาฝั่งนี้เลยครับ
ขอใหญ่ๆหน่อยได้ไหม
แม่มาฝั่งนี้เลยครับ
เอาไหนโย
ไม่มาฝั่งนี้เลยอ้อมมาฝั่งครับผม
อ๋อมาฝั่งนี้เหรอ
นี่ฝั่งนี้เลย
เอาชะนีเพิ่มอีกหนึ่ง
ครับ
สาม
ชนีสาม
ชะนีเป็นเนื้อสุกพรุ่งนี้กับมะรืนนะคะ ได้ไหม
พรุ่งนี้กับมะรืนเหรอ
ได้ไหม ครับ
มันปอกไม่เป็นดิ
<laughs>
เขากรีดมันไม่สุกมันก็จะไม่ได้กินอ่ะ
จีอ๋อ
ได้ละได้ละ
อันนี้ใกล้เหรอใกล้กินได้เลยไหม
ใช่
หนูปอกไม่เป็นนะพี่แล้วหนูจะได้กินไหมเนี่ย
ทำยังไงก็ได้เอามันออกมา
เดี๋ยว
เหรอ
โอ้ยเอามันออกมา
ปอกเป็นป่ะ แม่ปอกไม่เป็น
ไม่ค่อยเขาปอกเมื่อก่อนอันนี้ก็เก็บเอาไว้ก็ได้
ครับ
มันไม่ได้ยากเด้ปอกทุเรียน
แมนบอ
แมนแล้ว
เจ้าว่าวมันคือง่ายแท้
แม่ค้าทุเรียนก็ว่ามันก็ยากแล้วเนาะ
แม่ค้าทุเรียน
แมน
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยเห็นไหม
มือไม้พังเบิดแล้ว
ครับ
เบือกคือหนาแท้
นี่
อันนี้อย่างนี่
นี่
ชะนี่
แค่นี้
แข็งโบเลยพี่กินบ่ได้เลยนี่
เอามาล่ะกินที่
กินพรุ่งนี้บ่เอากินมื้อนี้เลย
<laughs> อยากกินมื้อนี้
นี่มีนิ่มเด้อมีนิ่มกับดิบ
นิ่มเท่าใดอ่ะ
นิ่มกับ
ห้ามอ่ะ
เดี๋ยว
นี่กับดิบนี่กับ
นิ่มกับ
ปลาร้าบ่เอา
บ่ถึงขนาดนั้น
นิ่มก็เอาอยู่แต่ว่าอย่าให้มันซ้ำนั่นล่ะเนาะ
ครับ
เออหน่วยใหญ่ผู้ใหญ่ก็ได้ บ่ว่าดอก
พอทันสุกสุกมืออื่น
บ่สุกอีก
อืมครับ
หาที่มันสุกๆให้น้ำแน่ อยากกินนี่อุตส่าห์เหาะมัน
<laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆได้กันทุกคนทุกคิว
แม่ค้าเหนื่อยพี่
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยแม่ค้าที่น่ารักมากเลย
ใช่
เขาบอกไม่เหนื่อย แม่ก้านยงก้านยาวเขาไปแล้วนะเขากินเขาปอกเป็นนะ
ไปรอสุกไปรอ
ไปรอเนาะ
นี่จะซื้อนี่ต้องต่อคิวแล้วจ้ะ
ต่อเลยค่ะ
ต่อคิวคัดก่อนนะครับ
ค่ะ ยาวสิ
ครับ
ยาวเฟ้ยเลย ได้กินไหมได้กินไหม เอามาเอามา
ปัญหามัน
เออจังสิ
ปาดเลยปาดเลยจังสี่ละเอา
ดิบมันเยอะมันก็เลย
คนบ้านไหนนี่
อันนี้ครับ
โอ้ยหนูคนปักไต
บ้าโอ้ย
คนหาดใหญ่สงขลา
โอ้ยแม่ค้ากับคนสุพรรณ
เออเป็นยังคือว่าเล่าเป็น
แล้วมาว่าอีสานกันแม่
อ้าวคน
<laughs>
มันเขามีคนงานอีสานอะไรเฮ็ดให้เฮารวย
พันอะไรครับ
อันนี้
ชะนี
เอาชะนีสามลูก ใช่ไหมแม่
ก็สองลูกนี้คิดตังไปก่อนเอาตังให้เขาไปก่อน
เดี๋ยวแม่ค้างง
แล้วเอาเข่งไว้ทำไมอะ
ไม่มันต้องใส่เข่งเพื่อคือแม่จะกรีด
ใช่ไปปอกใช่ไหม
แม่กรีดอะเออใช่
แล้วแม่จะยกมือเปล่า
เอา
เอาไอ้สองหน่วยนี่ไปก่อนไอ้นี่หน่วยนี่ต่างหากเอาการนั้นคิดเงินมา
เอาครบแล้วสามหน่วย
แล้วไอ้นี่อีกอะ
แม่เอาอีกพันอะไรอ่ะ
เขาเรียกอะไร
พวงมณีบอก
พวงมันนี่
เออพวงมณีอีกสอง
พวงมณีสองลูก
ไหนไหน เอาแปะป้ายไว้รวมเลย
ขยับมาเลยครับขยับมาเลย
เดี๋ยวรออีกสองลูกนะ แปะราคาไว้เลยลูก ป้าจะได้ไปแปะให้เขา
ใช่ครับลูกย่อมย่อม
ไม่
<laughs>
เอาไปขาย
เอ่อ
จ่ายตังค์
ครับ ครับ
ตรงนี้มี ตรงนี้หนูจะได้แยกไว้เพื่อนเขาสั่งลูกหนึ่ง
แม่จ่ายตังค์ไหม
เอาอีกสองลูกยังไม่ให้ตังค์ที
อันนี้แข็งอันไหน หมอนทองนะน่ะ
520ใช่ไหม 520ก่อนนะเอามาตรงนี้520
หมอน ครับ
58 5เท่าไหร่นะ588 แล้วเดี๋ยวหนูจ่ายต่างหากสองลูก
หมอนนั้นขายยังหมอนทางนั้นขายยัง
ไม่หน่อย น่ารักแท้ว่ะ เฮ้ยปาดโลดเลยปาดเลยรีบกินยาวๆเลย
อยาก
ที่ได้กินโลดโอ้เอามา
อันนี้อะไรพวกมัน ลูกเล็ก
ใช่ใช่ครับ
เลยว่าแหวกแล้วไปเลย
อ๋อมีหมอนโลละ99ยังเหลือด้วยเนี่ยผู้ใดที่เอาอยู่บ่
นี่ยังเหลืออยู่นี่
เอาอะไรอ่ะอะไร
หมอนทองหมอนทอง
หมอนทอง
เอามา
โลละ99เอาบ่
เอามา
รวมกันเลย
เอาจักหน่วยจ้ะ
อันนั้นแหละถือมาสองหน่วยมันสุกก็เอาตัว ตะกี้บ่ได้กินตัว
เอาคือ
คือจังไดล่ะก็พอดีสารเฮ็ดให้มีเงินมีทองเนาะ
เฮ้ย
อ่ะ แม่ค้าก็ไปเหมาศรีสะเกษก็เลยไปว่าอีสานไปเพิ่น
เลยว่าติ
ก้านยาวสอง
ดิบ
ดิบแบบกินได้วันไหนแก่แน่ใช่ไหมคะ
ได้วันที่สุกร์วันที่หอม
วันที่หอม
อังคารพุธ
ก้านยาวได้วันที่หอมนะ ก้านยาวสองลูก
ใช่
อันนี้อะไรน่าจะตัว มันมีลูกมันจะโตใช่ไหม
แถมสุกวันไหนคะวันที่หอม
ใช่ครับ
เนื้อน้อย
สุกวันที่หอม
ใช่
คอยดมมันดิ
3 วัน
เออ
ไม่ต้อง
นั่งรอ
ใช่
รอกว่าจะได้กิน
ชะนีหนึ่งแล้วก็กระจิบหนึ่งค่ะ
เออชะนีเนี่ยเอาพอกินได้เลย
โอ้
ชะนีถ้าสุกเกินมันจะขม
ถ้าพรุ่งนี้ได้ใช่ไหมถ้าพรุ่งเมื่อกี้เหมือน
กินได้วันนี้ไม่มี
อ่ะเดี๋ยวลองดู
พรุ่งนี้ก็ได้ถ้าไม่มี
ว้าวทุกคนคิวแน่นๆเลยนะครับเนี่ย
อันนี้อะไร
ต้องคอยดมทุกวันใช่ไหมคะ
ใช่ดม
แล้วก็
อันนี้ก้านยาว
ชะนีหนึ่งชะนีพอกินได้วันนี้มีไหมคะ
มีนิ่ม
มีนิ่มกดนิ่มเลยขมไหม
ไม่ขมค่ะ
ไม่ขมไม่ขมครับนี่
ไม่ขม
มาเลยทุกคนป๊าดขายดีสุดๆครับ ครับคลิปนี้ก็บ่าวนิพลก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับอยากกินทุเรียนราคาถูกๆครับมาเลยโกดังพี่ญาคนรุมกับบ้านมดทุเรียนของฝากนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ